ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าเลขาธิการอาเซียนและคณะกรรมการผู้แทนถาวรประจำอาเซียน ท่านผู้ชมครับ ข้อ 11 ของกฎบัตรอาเซียน ได้บัญญัติเกี่ยวกับเลขาธิการอาเซียน และสำนักงานเลขาธิการอาเซียนไว้ดังต่อไปนี้ 1. เลขาธิการอาเซียนได้รับแต่งตั้ง โดยที่ประชุมสุดยอดอาเซียนมีวาระการดำรงตำแหน่ง 5 ปี และดำรงตำแหน่งได้วาระเดียว ได้รับเลือกจากบุคคลสัญชาติของรัฐสมาชิกอาเซียน ซึ่งหมุนเวียนกันตามลำดับอักษร โดยให้คำนึงถึงความซื่อสัตย์สุจริตความรู้ความสามารถและประสบการณ์ทางวิชาชีพ รวมตลอดถึงความเท่าเทียมกันทางเพศด้วย ข้อ 2 เลขาธิการอาเซียนมีหน้าที่คือ 1. แสดงความรับผิดชอบตามที่บัญญัติในกฎบัตรฉบับนี้ รวมทั้งตราสารพิธีสารและแนวทางปฏิบัติที่มีอยู่ของอาเซียนที่เกี่ยวข้อง 2. อำนวยความสะดวกและสอดส่องดูแลความคืบหน้าในการอนุวัตตามความตกลงและข้อตัดสินใจของอาเซียน และเสนอรายงานประจำปีเกี่ยวกับงานของอาเซียนต่อที่ประชุมสุดยอดอาเซียน 3. เข้าร่วมในการประชุมต่างๆของที่ประชุมสุดยอดอาเซียน คณะมนตรีประชาคมอาเซียน คณะมนตรีประสานงานอาเซียนและองค์กรระดับรัฐมนตรีอาเซียนเฉพาะสาขา และการประชุมอาเซียนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง 4. เสนอข้อคิดเห็นของอาเซียนและเข้าร่วมประชุมกับภาคีภายนอกตามแนวนโยบายที่ได้รับความเห็นชอบ และตามอำนาจหน้าที่ที่เลขาธิการอาเซียนได้รับมอบหมาย และ 5. เสนอแนะการแต่งตั้งและการให้พ้นจากตำแหน่งของรองเลขาธิการอาเซียนต่อคณะมนตรีประสานงานอาเซียนเพื่อขอความเห็นชอบ 3. ให้เลขาธิการอาเซียนเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารของอาเซียนด้วย 4. ให้เลขาธิการอาเซียน ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากรองเลขาธิการอาเซียน 4 คน ซึ่งมีสถานะเทียบเท่ากับรัฐมนตรีช่วยว่าการ โดยให้รองเลขาธิการอาเซียนรับผิดชอบต่อเลขาธิการอาเซียนในการปฏิบัติหน้าที่ของตน 5. รองเลขาธิการอาเซียนทั้ง 4 คนต้องมีสัญชาติที่แตกต่างจากเลขาธิการอาเซียน และมาจากรัฐสมาชิกที่แตกต่างกันของ 4 รัฐสมาชิกอาเซียน 6. รองเลขาธิการอาเซียน 4 คน ประกอบด้วยรองเลขาธิการอาเซียน 2 คนแรก ซึ่งมีวาระการดำรงตำแหน่ง 3 ปี และดำรงตำแหน่งได้วาระเดียว ได้รับเลือกจากบุคคลสัญชาติของรัฐสมาชิกอาเซียน โดยให้หมุนเวียนตามลำดับอักษร และคำนึงถึงความซื่อสัตย์สุจริต ความรู้ความสามารถ ประสบการณ์ และความเท่าเทียมกันทางเพศ ส่วนรองเลขาธิการอาเซียนอีก2คน ซึ่งมีวาระการดำรงตำแหน่ง 3 ปี แต่สามารถดำรงตำแหน่งติดต่อกันได้อีก1วาระนั้น ให้ได้รับการคัดเลือกแบบเปิดกว้าง ทั่วไป โดยคำนึงถึงความรู้ความสามารถเป็นสำคัญ 7. ให้สำนักเลขาธิการอาเซียน ประกอบด้วยเลขาธิการอาเซียนและเจ้าหน้าที่เท่าที่จำเป็น 8. เลขาธิการอาเซียนและเจ้าหน้าที่ทุกคนต้องยึดมั่นในมาตรฐานสูงสุดของความซื่อสัตย์สุจริต ความมีประสิทธิภาพ และความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ของตน ไม่ขอรับหรือรับคำสั่งจากรัฐบาล หรือภาคีภายนอกอาเซียนใดๆ ละเว้นจากการดำเนินการใดๆที่อาจมีผลกระทบถึงตำแหน่งหน้าที่ของตน ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักเลขาธิการอาเซียน ซึ่งรับผิดชอบต่ออาเซียนเท่านั้น 9. รัฐสมาชิกอาเซียนแต่ละรัฐยอมรับที่จะให้ความเคารพต่อความรับผิดชอบของเลขาธิการอาเซียนและเจ้าหน้าที่ อันมีลักษณะเฉพาะของอาเซียน และจะไม่เข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงหรือมีอิทธิพลต่อเลขาธิการอาเซียนและเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติตามความรับผิดชอบของบุคคลเหล่านั้น นอกจากนั้นข้อ 11 ข้อ 12 ของกฎบัตรอาเซียน ยังได้บัญญัติเกี่ยวกับคณะกรรมการผู้แทนถาวรประจำอาเซียนไว้ด้วย โดยมีสาระสำคัญดังต่อไปนี้ 1. ให้รัฐสมาชิกอาเซียน แต่ละรัฐแต่งตั้งผู้แทนถาวรประจำอาเซียน 1 คนในระดับเอกอัครราชทูตที่มีถิ่นพำนักณกรุงจาการ์ตา 2. ผู้แทนถาวรซึ่งประกอบกันเป็นคณะกรรมการผู้แทนถาวรต้องดำเนินการดังนี้ 2.1 สนับสนุนการทำงานของคณะมนตรีประชาคมอาเซียน และองค์กรระดับรัฐมนตรีอาเซียนเฉพาะสาขา 2.2 ประสานงานกับสำนักเลขาธิการอาเซียน และองค์กรระดับรัฐมนตรีอาเซียนเฉพาะสาขาอื่นๆ 2.3 ติดต่อประสานงานกับเลขาธิการอาเซียน และสำนักเลขาธิการอาเซียน ในทุกเรื่องที่เกี่ยวกับงานในหน้าที่ของตน 2.4 อำนวยความสะดวกและให้ความร่วมมือกับหุ้นส่วนภายนอกในนามของอาเซียน และ 2.5 ปฏิบัติหน้าที่อื่นที่อาจกำหนดโดยคณะมนตรีประสานงานอาเซียน ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าเลขาธิการอาเซียน และคณะกรรมการผู้แทนถาวรประจำอาเซียน ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ